โลโลโลโอเค test เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้เรามากลับมาอยู่กันในเกม จี ที เอ ภาค สี่ อันนี้เป็นคลิปฉลอง หนึ่งร้อย Subscriber ของช่องเรานะครับผม อ่า คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมาสอนตั้งค่าเกมให้มันลื่นนะครับผม หลังจากคลิปเมื่อประมาณ หนึ่ง เดือนที่แล้ว หนึ่ง เดือนประมาณเออ น่าจะ หนึ่ง เดือนที่แล้วแหละ เราได้ทำคลิปสอนดาวน์โหลด จี ที เอ V ไปนะครับผม อ่า เสียงมอไซค์ ดาวน์โหลด จี ที เอ V ไปแล้วทีนี้ผมได้สอนตั้งค่านะผม เป็นการตั้งค่าแบบ คือตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจอะไรมากนะผมเกี่ยวกับเกมเกมนี้ ซึ่งตอนนี้ผมเข้าใจและบรรลุแล้วสำหรับเกมเกมนี้นะครับผม อ่า ผมจะมาสอนตั้งค่าให้ลื่น frame rate นี่ไม่ต่ำกว่า หกสิบ แน่นอน เนี่ยตอนนี้ผมอัดวิดีโออยู่ผมวิ่งอยู่ตอนนี้ frame rate ผมขึ้นไป แปดสิบ กว่าแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีตั้งค่านะครับผม โอเค วิธีการตั้งค่าของผมนั้นก็คือ setting ผมเซตแบบนี้นะครับผม อันนี้คือการเซตที่ผมใช้เล่น ใช้เล่นแบบ อ่า จี ที เอ เนื้อเรื่องแบบ no community หรือว่าไม่มีคำอธิบายใดๆนั่นเองนะ ก็คือคลิป จี ที เอ เนื้อเรื่องที่ผมลงในช่องนั่นแหละ แต่ถ้าผมให้ผมแนะนำการตั้งค่าใหม่นะครับผม อันนี้ อ่า texture คุณสามารถปรับ high ได้ resolution อันนี้เหรอ อ่า ผมว่าผมเอาเป็น medium แล้วก็ water ก็คือน้ำรายละเอียดของน้ำปรับ high ได้ และที่สำคัญเกมนี้ เกม จี ที เอ ภาค ห้า รายละเอียดหลักสำคัญคือ texture แต่ว่าภาค สี่ คือเงานะครับผม การเปิดเงาทำให้แหลกนะ เราสามารถปิดลงไปได้ ถ้าเราปิดเงามันจะลื่นขึ้นเยอะเลย แล้วก็ปิด VSync นะครับผม เพราะว่า VSync สำหรับคอมบางเครื่องเนี่ย มันจะล็อก frame rate คือมันจะอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ มันจะไม่ขึ้นเหนือกว่านั้น อ่างั้นผมลองตั้งค่าดูแล้วกัน โอเค ผมปิดเงาไปแล้ว ภาพมันก็ยังดูดีนะ frame rate ผม ตอนนี้ frame rate ผมวิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบ เออมี G ขึ้นไป หนึ่งร้อยสาม นะ นี่นะครับผม มันก็จะลื่นขึ้นเยอะเลยนะ แต่ว่าถ้าแบบต้องการแบบลื่นๆ เน้นความลื่นไม่เน้นกราฟิกจริงๆอ่ะ ผมแนะนำเลย อันนี้ลงลงไป medium resolution อะไรพวกเนี้ย ปิดไป น้ำ low เอ้ยอันนี้ low ไปด้วย อ่ะ ลอง set set low ให้หมดเลย เอาอ่ะ พอผมตั้งค่าแบบนี้ ตอนนี้ frame rate ผมพุ่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม การตั้งค่าไม่ให้กินทรัพยากรเครื่องเยอะเนี่ย คือแบบเป็นการตั้งค่าที่ดีนะครับผม เพราะว่าเราต้องเผื่อ เอาไว้ทำอย่างอื่นด้วย เพราะว่าเครื่องเราไม่ได้ประมวลผลแค่ตัวเกมนะครับผม ต้องประมวลผล Windows ประมวลผลนู่นประมวลผลนี่นะครับผม แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานที่เป็นโปรแกรม backup นะครับผม อย่างเช่นโปรแกรม Windows โปรแกรมนู่นนี่นั่นที่กำลังรันอยู่นะ อ่า ก็ต้องตั้งค่ามันมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับผม แล้วเหลือพื้นที่เหลืออะไรให้อ่า โปรแกรมพวกนั้นได้ทำงานด้วยนะครับผม นี่อันนี้คือผมปรับ ปรับต่ำสุดหมดเลยนะ เนี่ยก็ประมาณเนี้ยก็ลื่นๆเลย แต่ในเนื้อเรื่องผมต้องเปิดเงานะ เพราะผมต้องการเน้นให้ภาพสวยที่สุด แต่ตอนผมเล่นตอนนั้นก็บางฉาก frame rate มันตกไปสามสิบกว่าเลยนะ แต่ว่าอ่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าตอนผมตัดคลิปอะผมก็ตัดเป็น โฟร์ เค หกสิบ frame rate อยู่ดี มันก็จึงทำให้มันลื่นนะเวลาคนคนดู แต่คนเล่นนะรู้เลยว่ามันไม่ลื่น นะ เออ ภาพมันก็จะประมาณนี้นะครับผม เงาอะไรพวกเนี้ย มันก็ประมาณนี้ เอ้ยทำไมมันเป็นตอนกลางคืนวะเนี่ย โหเพิ่งจะตีหนึ่งกว่าเอง ไปไปเจอกันตอนกลางวันเลย โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้เช้าแล้วพอดี หลังจากที่เมื่อกี้ผมรอไปหลายนาทีอยู่ นี่ตอนนี้ตอนเช้าแล้วก็ อันนี้ผมตั้งค่าแบบ ปิดเงาโลทุกอย่าง โอเค frame rate ตอนนี้ผมวิ่งอยู่เก้าสิบกว่า นะครับผม อ่าสำหรับใครที่อยากตั้งค่าเกมนี้ลื่นก็ตั้งตามผมได้เลยนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครแบบต้องการลื่นกว่าเดิมก็ปรับ อันเนี้ย ปรับเป็น off ไป แต่ภาพภาพมันจะเบลอนะ สังเกตที่ภาพ ภาพมันจะค่อนข้างเบลอนะนะครับผม ซึ่งมันทำให้แบบนึกถึง จี ที เอ ภาคเก่าๆเลยที่แบบภาพแบบเบลอๆอ่ะ เออ เปิดไว้ดีกว่า นะ แล้วก็ texture อะไรเนี่ย รายละเอียด ของแบบของที่อยู่บนพื้นอะไรพวกนี้คูณสี่ก็พอ หรือว่าใครจะเอามากกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ก็ได้ ผมแนะนำได้หมด ถ้าคุณคิดว่าคอมคุณลื่น คุณ ปรับเลยนะ อ่า เพราะว่าคอมแต่ละคนไม่เหมือนกัน สเปคบางอย่างไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่ว่าพวกคุณจะปรับกันยังไง นะ อ่า ตอนนี้ก็แบบปิดเงาปิดลายไป ภาพก็จะประมาณนี้ อ่า งั้นผมลองกลับมาการตั้งค่าเดิมของผมดีกว่า ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อ่า texture medium การตั้งค่าของผม อ่า กลับมาละ high เงาตอนคืน off ไป VSync off อ่ะ กลับมาละ การตั้งค่าของผม อ่าการตั้งค่าของผมมันก็จะเป็นประมาณนี้ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเลยคือแสงส่องส่องกระทบตัวนิโคแล้วก็เงานะครับผม สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือสองอย่างนี้นะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะปรับว่าทุกคนจะปรับกันยังไงหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เลย การ์ดจอผมก็ไม่ได้แรงอะไรผมใช้แค่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ กิกเองนะ การ์ดจอคนอื่นก็หรือว่าการ์ดจอ ท่านผู้ชมก็อาจจะแรงกว่านี้หรืออะไรมากกว่านี้นะผม อ่าเดี๋ยวเราลองขับรถดู อ่าดูดิมันจะกระตุกไหมถ้าผมเปิดเงาเลย ตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่ สี่สิบสาม สี่สิบห้า นะครับผม ห้าสิบ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันแก้ไงเหมือนกันไอ้ภาพแตกแหละใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมผมต้องการแก้มากจริงๆเลยภาพแตกแต่ผมไม่ชอบเลย โอเคตอนนี้ frame rate ขึ้นไปหกสิบกว่า แล้วก็ตกมาสี่ห้า แล้วก็ห้าสิบนะ frame rate มันแบบมันจะไม่นิ่งนะครับผม ชนไป frame rate ขึ้นเจ็ดสิบเลย หกสิบกว่า frame rate จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับผม อันนี้คือการขับรถโดยการปรับตั้งค่าแบบปกติที่ผมใช้เป็นประจำนะครับผม เราจะมาลองปรับ เป็น low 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 เลย อ่ะ อ่ะดูดิ frame rate ที่ผมได้จะได้เท่าไหร่ ก็มีขึ้นมาหกสิบ ห้าสิบกว่าบ้างนะครับผม หลังจากที่ตอนที่สังเกตตอนนี้ยังไม่ตกไปสี่สิบเลยนะ มีแต่จะขึ้นอย่างเดียว ขึ้นได้สูงสุดแค่หกสิบแปดแล้วก็ลงมาห้าสิบเจ็ด ห้าสิบกว่า ต่ำสุดคือห้าสิบสามนะครับผม ไม่ลงไปมากกว่านั้น ถ้าใครจะเล่นก็เล่นได้นะผมสำหรับกราฟิกแบบนี้ อ่ะเมื่อกี้ขึ้นไปเจ็ดสิบเลย เจ็ดสิบหกนะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปด โอ้ frame rate ขึ้นสูงนะ ถ้าแบบถ้าต้องการแบบเล่นดีๆจริงๆอ่ะ เล่นแบบไม่เน้นอะไรเลยอ่ะ เน้นแค่ความลื่นอ่ะ ปรับแบบนี้ได้นะ แต่ภาคนี้ก็เออผมไม่ชอบการขับรถมันแหละ มันขับยาก แล้วก็อ่าขอชี้แจงนะผมผมชี้แจงไว้ในเพจแล้ว เผื่อคนอาจจะยังไม่เข้าไปอ่านกันก็คือ ผมจะลงคลิปบ่อยขึ้นวันหนึ่งก็อาจจะหลายคลิปอยู่นะ แต่จะเป็นคลิป จี ที เอ ไอ วี Mission เป็นส่วนใหญ่นะครับผม เพราะว่าคือผมต้องการให้ จี ที เอ ไอ วี อะจบก่อน One Piece นะ เพราะว่า mission ก็มีค่อนข้างเยอะ ผมต้องการให้มันจบก่อน นะครับผม แล้วผมค่อยไปทำ One Piece ทำ One Piece ต่อก็คือ โปรเจกต์ One Piece อ่ะ ยังมีอยู่นะ แต่ว่า ผมอาจจะลงคลิป One Piece น้อยลง หรือว่าอาจจะไม่ได้ลงเลย นะ ผมจะรอให้ จี ที เอ จบก่อนนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังโฟกัสกับ จี ที เอ นะ จี ที เอ เสร็จก็ One Piece ต่อเลย ตอนแรกก็กะจาก One Piece ก่อนแต่ว่า ผมไม่ค่อยชอบเกมแบบ แนวแบบนั้นเท่าไหร่นะ แต่ว่า One Piece อะผมชอบ แต่ว่าผมไม่ใช่ไม่ค่อยชอบเกมแบบนั้นอะ เออ ผมชอบเกมแนวๆแบบนี้มากกว่านะผม เออ ก็ไม่มีอะไรมาก อ่า เหินกลางอากาศไป ปรับกราฟิกกลางอากาศไปด้วยเลยแล้วกัน กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ผมจะไม่ set high แล้วกันนะ อู้ปิวเลย นิโค โอ้โห ปิวออกมาทีนี่แบบ frame rate นี่ลดอย่างเยอะ ลงไปเหลือ สี่สิบ กว่าเลยทีเดียว เอ้ย ไหนๆก็มาแล้ว แบบลองปรับ high โชว์ไปดูดิ อ่ะ อะไร อะไรขึ้น very high ได้ผมขึ้นหมดเลย อ่ะ very high ได้ เงา very high ได้ very high ได้ โอเค คูณ สิบหก ไป อ่ะ ลองดู frame rate ผมจะเหลือเท่าไหร่ โอ้โห lag ยังเห็นได้ชัด frame rate ผมลงมาเหลืออยู่ที่ สี่สิบ อ่ะ มันวิ่งอยู่ที่ สี่สิบ แล้วก็ลงไป สามสิบ กว่า ชนไป lag ยังเห็นได้ชัดครับผม ไปไปไป ไม่ไหวไม่ไหว เกมภาคนี้มันกินสเปคเยอะ ลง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  ลงมาให้หมด Shadow High อ่า ลงมาให้หมด โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออ ค่อยลื่นขึ้นมาหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ไปกดไลค์ กดถูกใจแฟนเพจผมด้วยนะครับผม อ่า ภาพก็ประมาณนี้เลย ใครจะเซตยังไงก็แล้วแต่เลย เพราะว่า อ่า คอมมันไม่เหมือนกันนะครับผม สเปคอะไรมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ มันแล้วแต่คนชอบหรือว่าคนที่จัดสเปคมานะครับผม ถ้าแบบสเปคแบบต่ำๆหน่อย คอม เอาพูดง่ายๆ คอมกากก็ปรับต่ำไปนะครับผม แล้วไอ้นี่มาไงวะเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอพูดซ้ำอีกรอบกัน เอ่อ กดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามให้ผมด้วย ไปแล้ว
Messing with the wrong guy.